เป็นวันแรก ของ การปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นอาจริยบูชา แด่หลวงพ่อคำเขียน ซึ่งได้ ล่วงลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ปกติทุกปีเราก็มี งานปฏิบัติธรรม หรืองานอาจริยบูชา แด่หลวงพ่อเนี่ย ที่สวนโมกข์กรุงเทพ กับที่วัดป่าสุกโต แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรา ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นที่เคยมีการมา ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งที่สวนโมกหรือแม้แต่ที่นี่หรือวัดป่าสุกโต ก็ต้อง เปลี่ยนรูปแบบไป เป็นการ ปฏิบัติธรรมที่บ้าน โดยอาศัย ระบบออนไลน์นะหรือว่าการถ่ายทอดสด นะเป็นสื่อ ในช่วงนี้เนี่ย แม้กระทั่งการ มาวัดปฏิบัติธรรม ตามปกติในช่วงเข้าพรรษา มันก็ทำได้ยาก เพราะว่า โควิด ตอนนี้ก็ ระบาดไปทั่ว แต่ในเราเดียวกันเนี่ย การแพร่ระบาดของโควิดมันก็ทำให้ ความสำคัญของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเด่นชัดขึ้น โดยเฉพาะ การเจริญสติ เพราะในยามนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีสติหรือขาดสติเนี่ย เราก็ตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้น เสี่ยงที่ว่าประการแรกคือเสี่ยงที่จะติดโควิด ติดเชื้อจนล้มป่วย เพราะว่า ถ้าเราไม่มีสตินะเราก็ ก็ อดรนทนไม่ได้นะออกไปเพ่นพ่านข้างนอก ไปเที่ยวเตร่ไปพบปะผู้คน ตามปกติที่เคยทำ ก็อาจจะติดเชื้อได้ ล้มป่วยได้ จริงอยู่นะ แม้จะมีหน้ากากอนามัยหรือว่า มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ แต่ว่ามีเท่านั้นไม่พอหรอกนะ ต้องมีสติด้วยนะจึงจะปลอดภัย ถ้าไม่มีสติ มีหน้ากากอนามัยก็อาจจะไม่ใส่หรือใส่ไม่กระชับ มีแอลกอฮอล์ก็อาจจะไม่ได้ล้างเพราะความเผลอ หรือว่า เผลอไปอยู่ใกล้ผู้คน ไม่เว้นระยะห่าง เอามือสัมผัสใบหน้า หรือว่ามือจับ อะไรต่ออะไรนะไม่ ไม่รู้ตัว ขาดสติ แล้วตอนนี้นะ มีหน้ากากอนามัยมีเจล มีอะไรสารพัดไม่พอนะหรือแม้แต่จะฉีดวัคซีนมาแล้ว มันยังไม่พอนะมันต้องมีสติด้วย นะจึงจะปลอดภัย นะไกลจากโรคโควิด แต่ถึงแม้จะไม่ออกไปข้างนอกเก็บตัวอยู่ในบ้าน ระมัดระวังอย่างดี ก็อาจจะยังมีความเสี่ยง ถ้าขาดสติ ความเสี่ยงที่ว่าคือการที่ ใจเนี่ยมัน ถูกท่วมท้นไปด้วยความเบื่อ ความเหงา หรือว่าถูกเผารนด้วยความโกรธ มีความเครียดนะกดทวงโนนทับ หนักอกหนักใจ เพราะว่า พอมาเก็บตัวในบ้านแล้วเนี่ย ไม่มี เพื่อนฝูงได้พูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อน ต้องทำอะไรซ้ำๆกันตลอดทั้งวันวันแล้ววันเล่า เป็นเดือน มันก็ธรรมดานะที่จะมีความเครียดเกิดขึ้น มีความเหงา มีความเบื่อ แบบสุดๆยิ่งไม่มีอะไรทำอ่ะเปิดโทรศัพท์ ดูข้อมูลข่าวสาร ใช้โซเชียลมีเดีย ก็ เห็นแต่ข่าว ที่ทำให้สลดหดหู่บ้างทำให้ หนักอกหนักใจบ้างทำให้ คับแค้นบ้าง รวมทั้งนึกถึงปัญหาที่จะตามมาในวันข้างหน้า นึกถึงวันเวลาที่ยังไม่มี ลู่ทางหรือว่าแสงสว่าง ว่าเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดสักที ไอ้ภาวะแบบนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยตกอยู่ในความทุกข์ จนกระทั่ง บางคนก็ทนไม่ไหวนะ ออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า อันนี้คือความเสี่ยงประการที่สองนะ การที่ใจเนี่ยนะมัน ตกอยู่ในความทุกข์ นะที่ไม่เคย เจอมาก่อนเพราะว่ามันยืดเยื้อเรื้อรัง แต่ถ้าหากว่าเรามีสตินะ มันก็ช่วยทำให้การเก็บตัวอยู่ในบ้านเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้าย ก็ยังรักษาใจให้ปกติได้ ไม่ถูก อารมณ์ต่างๆที่ว่ามารบกวนรวมทั้งความกลัวความตื่นตระหนก นะหลายคนเนี่ยแม้ว่ากายจะ ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะแต่ว่าจิตเนี่ย ไม่ได้ปลอดภัยเลยนะ ถูกโควิดเล่นงาน จนกลัวจนตื่นตระหนกเนี่ย คนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับหนีเสือป่าจระเข้นะ หนีโควิดนะมาเก็บตัวอยู่ที่บ้าน ก็ไปเจอกับ ความทุกข์ใจนานาชนิด จนกระทั่งว่า หาทางออกไม่เจอ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องหนีเสือแล้วมาป่าจระเข้ก็ได้นะ แม้ว่าจะหนีโควิดนะ มาอยู่บ้าน เราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้ จิตเราไม่จำเป็นต้องตกก็ได้หรือว่าเครียด รุ่มร้อน ถ้าเรามีสติ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะ มีหนังให้ดูมีเพลงให้ฟังนะ มีสตรีมออนไลน์นะสามารถจะดูหนัง ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ก็ยังทุกข์อยู่ แม้กายไม่ป่วยนะ แต่ถ้าว่าเรามีสติด้วยนะ ก็จะออกจากความทุกข์เหล่านั้นได้ไม่ยากหรือสามารถจะ รักษาใจไม่ให้ทุกข์ ไม่ให้ตกอยู่ในความเสี่ยงทั้งกายและใจ เพราะฉะนั้นในการเจริญสติในยามนี้จึงมีความสำคัญมาก มันมีความสำคัญที่เด่นชัด นะยิ่งกว่าช่วงที่ ก่อนจะมีโควิดซะอีกนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนะที่เรามา บำเพ็ญอาจริยบูชา แด่หลวงพ่อคำเขียนเนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้นะ ไม่เพียงแต่ บูชาคุณหลวงพ่อนะ ด้วยการปฏิบัติเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นการช่วย รักษา กายและใจของเราให้ มีความสุขสวัสดีด้วย การเจริญสตินะที่หลวงพ่อคำเขียนท่าน ได้แนะนำแล้วก็พาทำนี่มันก็ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร มันไม่ได้เรียกร้องเงื่อนไขอะไรมากมาย เพียงแต่ว่า มีกายและใจก็พอละ ถ้าใครมีกายมีใจ ตอนนี้ก็เพียงพอละสำหรับการเจริญสติ เพราะการเจริญสตินี่ก็ ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการนะมาดูกายดูใจ เวลากายเคลื่อนไหว นะ ก็ให้รู้ ว่ากายกำลังทำอะไร ก็มีการนะ กำหนด อิริยาบถนะหรือว่ารูปแบบ สำหรับการ ใช้กายเคลื่อนไหว อย่างที่เราทราบดีนะ เดินจงกรม กลับไปกลับมา ยกมือเคลื่อนไหวเป็นจังหวะสิบสี่จังหวะ ก็ให้ใจเนี่ยนะมารู้เวลากายเคลื่อนไหว ใจจะมารู้กายเคลื่อนไหวได้ใจต้องมาอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าใจลอย ออกไปโน่นไปนี่นะ หรือว่าถลำเข้าไปในความคิดเนี่ย มันก็ไม่รู้สึกตัวหรอก มันก็ไม่รู้หรอกนะว่ากายทำอะไร อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้น ก็คือให้ใจเนี่ยมาอยู่กับกายมารู้ว่ากายกำลังทำอะไร นะมีส่วนใดที่เคลื่อนไหว รู้ที่ว่านี่มันเป็นความรู้สึกนะ แม้จะปิดตาเนี่ย ก็ยังรู้ว่า มือเคลื่อนไหวหรือรู้ว่าเท้ากำลังขยับตัวกำลังขยื่น กายทำอะไรใจก็รู้สึกนะ บางทีท่านก็ใช้ว่าเห็นกายเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่เอาใจไปจ้องไปเพ่งนะอยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่ต้องถึงกับขนาดนั้น นะไม่ต้องเอาใจไปจดจ่อที่เท้าหรือที่มือ อันนั้นเรียกว่าจ้องหรือเพ่ง ให้รู้สึกแบบสบายๆโดยไม่ไปบังคับจิต ว่าจะต้อง อยู่กับกายไปตลอดนะ ให้อิสระกับใจนะ ในการอยู่หรือไปก็ได้ ใหม่ๆนะทำใหม่ๆใจมันก็อยู่กับกาย ก็รู้สึกนะว่ากายทำอะไรแต่ว่า ผ่านไปสักพักหรือว่าสักครู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว ก็จะส่งจิตออกนอก หรือว่าไหลไปตามความคิด ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ พอใจมันไหลไปเนี่ย มันก็จะเรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วไม่รู้สึกตัวไม่รู้ว่า กายกำลังเคลื่อนไหว นะ ไม่รู้สึกถึงกายที่กำลังเคลื่อนขยับ ตรงนี้แหละนะก็เป็น ช่วงเวลาที่จะได้ฝึก ให้มีสติ รู้ใจหรือให้มีสติรู้ทันความคิดและอารมณ์นะที่มันพาใจนะเตลิดออกไป การที่เราไม่บังคับจิตนะให้มันอยู่กับ กายเนี่ยก็เพื่อให้ใจเนี่ยนะมัน มีอิสระที่จะ ไหลออกไปข้างนอก และนั่นก็เป็นโอกาสนะที่ได้ฝึกสติ ให้สติได้มารู้ทันนะความคิดและอารมณ์ ทันทีที่เห็นความคิดเห็นอารมณ์นะ เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ความรู้เนื้อรู้ตัวก็จะกลับมาเลยนะเพราะว่าใจเนี่ยมันก็จะ นะหวนกลับมาที่กาย เพราะตอนนั้นเนี่ยนะไอ้ความคิดและอารมณ์นะที่มันพาจิตเตลิดออกไปเนี่ย มันก็จะ เรียกว่า ดับไปหรือว่าละลายหายไป จิตก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ การปฏิบัติมันก็ มีเท่านี้แหละนะ ซึ่งสรุปสั้นๆว่าเนี่ย รู้กายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึก เป็นการกระทำที่ไม่ได้บังคับใจ ให้อยู่กับกาย หรือว่าบังคับจิตไม่ให้คิด มันจะคิดก็เป็นเรื่องของมันแต่ว่าเราอย่าไปช่วยมันคิด หรืออย่าไปคิดกับมัน มันจะมีอารมณ์ใดเกิดขึ้น นะต่อจากความคิดนั้นอ่ะก็ ก็แค่เห็นมัน ไม่ถลำเข้าไปในอารมณ์นั้นไม่ไปยึดไม่ไปก่อเกี่ยวอารมณ์นั้นรวมทั้งไม่ไปผลักไสด้วย ไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปห้ามคิด ไม่ต้องไปเบรกความคิดแล้วก็ไม่ต้องไปผลักไสอารมณ์ หรือกดข่มอารมณ์นั้น เพียงแค่เห็นมันรู้ทันมันแล้วเป็นการรู้แบบรู้ซื่อๆนะ รู้ซื่อๆคือรู้เฉยๆ นะ โดยที่ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม มันเป็นการกระทำที่มันเป็นการปฏิบัติที่ นะไม่ต้อง เอ่อ เคี่ยวเข็นบังคับจิตใจอะไรเลย นะ ไม่บังคับจิต ให้อยู่กับกาย แล้วเมื่อมันจะไปนะก็เพียงแต่รู้ทันมัน รู้ทันความคิดและอารมณ์ที่นะพาจิตนะ ออกจากความรู้สึกตัว และการรู้ทันเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เกิดจากความตั้งใจนะ มันรู้ทันขึ้นมาเอง เช่นเดียวกับความระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้มันคู่กันเลยนะ ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเช่นกำลังเดิน กำลังสร้างจังหวะกำลังสวดมนต์กำลังฟังธรรม กับการรู้ทันความคิดนะที่ทำให้ ใจเนี่ย เตลิดเปิดเปิงออกไปไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะมันเป็นงานของ สติ สติทำหน้าที่ รู้ทันความคิดและอารมณ์ แล้วก็ระลึกรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน มันระลึกรู้ได้เองนะ มันไม่ใช่ว่า จะต้องเจตนาหรืออาศัยความตั้งใจ ไม่เหมือนกับการระลึกได้ว่า เมื่อวานนี้ เราไป ที่ไหนบ้างเราไปคุยกับใคร เรากินข้าวกับอะไร ระลึกแบบนั้นเนี่ยจะนึกขึ้นมาได้มันก็ต้องตั้งใจนึกตั้งใจลำดับทบทวน ถึงจะนึกออก แต่การระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง รวมทั้งการรู้ทันความคิด เห็นอารมณ์เนี่ยมันก็ สติมันทำงานเอง เราไม่สามารถจะบงการบังคับหรือว่าตั้งใจให้มันทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน การปฏิบัติธรรมการเจริญสติการเดินจงกรมการสร้างจังหวะคือการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน ในแบบของตัว เราทำได้แค่นั้น และใหม่ๆเนี่ย สติก็อาจจะงุ่มง่ามเชื่องช้ากว่าจะรู้ทัน ก็คิดไปสิบเรื่องแล้ว กว่าจะรู้ว่าทำอะไร ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนี่ก็เผลอไปไกลแล้ว อันนั้นก็ธรรมดานะอย่าไปใจร้อนอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปหัวเสีย อย่าไปผิดหวัง ให้ทำไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าให้โอกาสแก่สติได้ทำงาน นะได้มา รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ อยู่เรื่อยๆ ต่อไปเขาจะ ทำงานได้ดีขึ้นไวขึ้น นะ แต่ก่อนกว่าจะหาใจเจอ โอ้ ใช้เวลานานนะ แต่พอทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะ ก็จะหาใจได้เจอ อย่างรวดเร็ว หาใจเจอได้ในเวลาไม่นาน เพราะอะไรเพราะว่ามีประสบการณ์เพราะมีความชำนาญ เพราะมีช่วงวงบินเยอะนะ เราก็ทำเท่านั้นแหละนะ ให้โอกาสกับสติได้ทำงาน โดยเราเนี่ยนะ จัดเวลาให้ ด้วยการเดินจงกรมด้วยการสร้างจังหวะอย่างต่อเนื่อง นะ แล้วเราจะพบว่า จะรู้กายเคลื่อนไหวเนี่ยได้ต่อเนื่องนานขึ้น แล้วก็จะเห็นใจคิดนึกได้เร็วขึ้น แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะนะ มีความสงบมีความโปร่งใสมีความเบาสบาย มีความรู้สึกตัวมากขึ้น แม้ว่าจะอยู่บ้านนะ อยู่ในที่เดียวซ้ำๆนานๆ มันก็ไม่มีความรู้สึกเบื่อไม่มีความรู้สึกเซ็ง ไม่ใช่ว่าที่จริงไม่ใช่มันไม่มีนะ ความรู้สึกเหล่านี้มันก็มา แต่ว่ามัน มาจู่โจมหรือว่ามาครอบงำจิตไม่ได้ เช่นเดียวความหงุดหงิดความกังวล มันก็มานะ แต่มันมาแล้วเนี่ยมันไม่ มาครอบงำใจของเรา เพราะอะไรเพราะมีสติรู้ทัน มีสติเป็นเครื่องปกปักรักษาใจก็ได้ เจริญสติหรือปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความโกรธไม่มีความเครียดไม่มีความหงุดหงิดนะ มันมีนะ แต่ว่า มัน ไม่สามารถทำให้ใจเราเป็นทุกข์ได้ เพราะอะไรนะเพราะว่าเราเห็น เราเห็นมันไม่เข้าไปเป็นมัน มีความโกรธแต่ไม่เป็นผู้โกรธมีความเหงาแต่ไม่เป็นผู้เหงา มีความเครียดแต่ไม่เป็นผู้เครียดนี่มันทำได้นะ ใหม่ๆเราก็ยังไม่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้ แต่แม้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำอะไรจิตใจเราไม่ได้เพราะมีสติ นะ รู้ทันมันซะก่อน เหมือนกับโจรเนี่ย มามาปล้น หรือนักย่องนักย่องเบามาขึ้นบ้าน แต่มันไม่ทันจะขโมยเนี่ยเราก็เห็นมันซะละ เห็นมันคาหนังคาเขาเลย เท่านั้นแหละนะ มันก็ถอยหนีไปเลย ไอ้อารมณ์เหล่านี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราเห็นมันแบบคาหนังคาเขานะ มันก็ล่าถอยหรือว่า ดับหายไป แล้วคราวนี้พอพูดถึงการปฏิบัติการเจริญสติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องทำเฉพาะเวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะ ออกจากการเดินจงกรมยกหยุดการสร้างจังหวะไปแล้วไปใช้ชีวิตตามปกติ เราก็ยังสามารถเจริญสติได้ เป็นการเจริญสติโดยที่ไม่อาศัยรูปแบบ อาบน้ำกินข้าวถูฟันหั่นผักล้าง จานเราก็เจริญสติได้เพราะตอนนั้นเราใช้กาย ก็รู้กายเคลื่อนไหวในขณะที่มือขยื่นขยับ ระหว่างที่อาบน้ำระหว่างที่ ถูฟันระหว่างที่ล้างจาน ตอนนั้นถ้าใจยังไม่คิดอะไรก็อย่าไปจ้องดู ว่าใจมีความคิดอะไรไหม ให้ใจมาอยู่กับกาย แต่เมื่อมันเผลอคิดไปแล้วเผลอฟุ้งไปแล้วเนี่ยจึงค่อยไป ตามดูรู้ทันมัน ถ้าเราทำ อย่างนี้เนี่ย กับกิจวัตรประจำวัน ทุกอย่างก็กลายเป็นการปฏิบัติธรรมนะ อาบน้ำก็เป็นการปฏิบัติธรรม นะทำครัวก็เป็นการปฏิบัติธรรม กินข้าว ก็ยังเป็นการปฏิบัติธรรมเลยหรือแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็ยังเป็นการปฏิบัติธรรมได้ถ้าหากว่าเราทำ ด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวทำอย่างมีสติใจ